มีสินค้าหลากหลายรายการของเกษตรกรของโครงการบนพัฒนาพื้นที่สูงนะคะ จากดอยปุยนะคะ ปางอุ๋งนะคะ แม่สาใหม่ อินทนนท์นะคะ แล้วก็ทุ่งเริง
บ้าบิ่นก็น่ากิน บ้าบิ่นนี่เปิ้นทำ
จากมะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็แป้งเหรอคะ
ให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะคะ มา
75 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตีนตกนะคะ มีโครงการหลวง
อันนี้มันปิ้งมันม่วงเนี่ยค่ะ เปิ้นผสมแป้งไปไหมคะ หรือว่าเป็นมันอย่างเดียว
ทุกอย่างเลยค่ะ มีแต่
ว้าว
มันม่วงล้วนๆ เผือกล้วนๆ มัน
ล้วนๆ
สำปะหลังล้วนๆ
เอาแบบเละๆ ให้มันเข้ากัน
เนื้อล้วนๆ เลย แป้งเราไม่ใช้เลยค่ะ หนูอยู่เชียงใหม่ไหมคะ
เจ้า
อยู่เชียงใหม่ ถ้าสมัยก่อนถ้าขายสุริวงศ์มาก็ 30 กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้ แล้วมานี่สุริวงศ์ปิดก่อเจ้า
เปิดจ้ะ ให้หลานขาย ว้าว ปกติป้าจะอยู่ประจ๋ำอยู่สุริวงศ์ เสาร์อาทิตย์ก็มาช่วย
แล้วขายแบบว่าเดลิเวอรี่ไหมคะ ฟู้ด
มีทุกแอปค่ะ
ต้องเสิร์ชหาคำว่าร้านอะหยังคะ
มันปิ้งสุริวงศ์เจ้าเก่า
อ๋อ
มันปิ้งรสทิพย์สุริวงศ์เจ้าเก่า
มันปิ้ง นี่ไง น้องพอถอยหน่อย จะถ่ายป้ายชื่อครับ นี่มันปิ้งรสทิพย์สุริวงศ์เจ้าเก่า พี่กับพออยู่ห่างๆ อยู่ทางนู้นหน่อย แม่ถ่ายแต่มัน พอไม่ พอ โน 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 พอนี่ของพออยู่นี่ อ่ะ
เอาไม้เลยลูก เอาไม้จิ้มก็ได้
เอาไม้จิ้มหนึ่งอันพอแล้วครับ เอามาเลย พ่อใส่มา โอเค ขอบคุณมากนะคะ
อุดหนุนที่สุริวงศ์ด้วยนะคะ
เจ้า สวัสดีค่ะ